รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ที่นั่งอยู่เนี่ย
นะคะชื่ออุบลเพียรชอบนะคะ เป็นพัฒนาการอำเภอเมืองยางนะคะ
บันไดที่บ้านกี่ขั้น ไม่เคยนับของไผ่มีเก่าคัน
กรรมธรรมชาตินะครับ ก็คือการเลี้ยงดิน
อนุญาตนะครับเรียนท่าน
ซุกนะหามตอนซุกนะผมมาปอ
อันนี้จะเป็นแปลงครัวเรือนนะคะ เป็นอะไรนะเขาเรียกปลูกผักสวนครัวนะคะครั้งแรกในชีวิตค่ะปลูกพริกมีลูกมีเม็ดค่ะ
ต้องไปไว้ปลูกผักสวนครัวกิน
ค่ะ
อะไรเนี่ยพี่
อะไรเกษตรนี่ละเพชรอยู่ค่ะเพชรอยู่ ใช่ ฮะบอ
ผมมีคิดยา
ใส่แต่เปลือกไข่น่ะ
เอาเปียกไข่
เอาเปลือกไข่นะคะนาที่แบบนี้ ไม่มีค่ะ ไม่มี
จักมือได้ดูจังที่
อันนี้มะม่วงสามฤดูนะคะเนี่ย ค่ะ บอสามฤดูมันบ่เป็นโฉกนั่นนี่ค่ะ อันนี้เป็นงามเมืองย่านะคะ ตอนนี้ตอนที่นั่นออกลูกยางดกเนาะพอมีอากาศมันร้อนเมื่อกี้นะคะ
ร่วงมันร่วง
มันร่วงหมด ค่ะ
แต่ว่าพอพี่น้องมาเนี่ยคนนี้แค่นี้ แล้วแต่เลยแม่บ่ ตั้งที่ได้ อันนี้มันมะม่วงแก้วมะม่วง
ต้นไม้ตรงเนี้ยแถวเนี้ยคือปลูกเองหมดนะคะเนี่ยแถวเนี้ย
แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาแบบนี้แหละครับ ทุ่งนาอย่างนี้แหละมาเก็บพระได้เป็นหญิง
ที่ประดู่หรือประยูง
อันนี้ขยุงครับ
นะคะทะลอก
ต้นทะลอก
แข็ง
มันจะหอมเหม็นเหม็นละมุดอ่ะ กินได้ หอมกินได้ เข้าไปนี่
เขตพื้นที่โคกหนองนาเราจะเริ่มจากตรงนี้เนาะ
พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็น10 ไร่นะครับ เป็น10 ไร่ แต่โคกหนองนามัน
น่ะออกค่ะ โอเค เดี๋ยวฟังก่อนค่ะ ฟังไปก่อนน่าจับค่ะ
ข้อมูลที่แบบเราไม่ใช่เสร็จแล้วเหรอ
รู้จักคนยาย เอาคนไปทางนี้เด้อเหมือนยายคนนี่เด้อคนไปทางเดียวกันเด้อ
เอาคนคนเออคนนั่นแหละคนไปทางเดียวกัน เงี้ยอยู่บัดนี้ ใส่ละ ฉิววัว
ไหน นี่
อันนี้ใช่ไหม
อีนั่นให้เขาขุดลอก
มันก็ไม่รอด
ถ้าตอนน้ำเยอะๆเออ
ต้มปลาสมุนไพรค่ะปลาช่อนเราขึ้นจากบ่อโคกหนองนาเลยนะคะ ของเราสดๆเลยค่ะ
แม่
แล้วก็ไข่มดแดงใน โคกหนองนาอีกเหมือนเดิมค่ะ มีแต่สมุนไพรเลยนะคะ
เราเอามือเขี่ยดูก็ได้นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่แกแล้ว
ใช่นี่แก่แล้วนี่เก็บได้เลยเด็ดแล้วก็ยอดยอดมันออกเนี่ย ที่นี่ วิธีล้างนะ ทำไมเราซื้อเขากินน่ะ ทุกต้นจะเป็นอย่างนี้ แต่ที่นี่เขาล้างถ้าร้านใหญ่ๆน่ะเขาจะเอาตะแกรงหรือว่าเอาผ้าสแลน ใส่น่ะเขาก็ขยอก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 มันก็ออก
ให้เปลือกมันออก
ให้เปลือกดำๆนี่มันออกเนี่ย ทีนี้อีกวิธีหนึ่งของเองที่ว่าเองไม่ได้ทำเหมือนเขาเองเอาไปแช่น้ำเนี่ยก็เอาช้อนขูดขูดเบาๆขูดเบาๆออกผิวเนียนริบเลยถ้าพิมพ์เอง
ทำอาหารจากโคกหนองนานะคะ วันนี้ก็จะมีต้มปลาช่อนนะคะ ซึ่งมาจาก หนองน้ำของโคกหนองนานะคะ อันนี้ใส่ไข่มดแดงด้วยนะคะ ไข่มดแดงก็มาจากต้นไม้ในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาของเรานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอย เขาเรียกหอยอะไรเนาะนี่
หอยอะไร
อันนี้ก็มาจาก
แม่เขาเรียก
หนองน้ำเหมือนกันนะคะโคกหนองนา หอยข้าวต้มนะคะ ภาษาพื้นถิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ แมงกระชอนนะคะ อันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะ สุดๆนะคะ ได้มาจาก ล่อเองนะคะ แมลงตัวนี้นะคะ แมงกีซอนนะคะ
มีคนเอาบ่อยมันก็กินก็สาม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ไก่สมุนไพรค่ะ อันนี้ไก่ก็คือศูนย์เรียนรู้เลี้ยงเองนะคะ เป็นอาหารเหมือนกันนะคะ อาหารของเราก็จะมาจากโคกหนองนาทั้งหมดนะคะ มะเขือนี่ก็เหมือนกันค่ะ มะเขือกับข้าวโพดอ่อนอันนี้ก็ปลูกเองนะคะ แล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกนี่ก็มาจาก พริกที่เราปลูกเองนะคะ เอามาตำน้ำพริกค่ะ มองเห็นหรือเปล่า อร่อยอร่อยค่ะ